สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้าน Channel ครับผม มาค่ำๆครับผม น้องบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ครับทางขวามือนี่ครับท่านผู้ชมครับ เริ่มมี รูปทรงต่างๆมาชัดเจนนะครับ หน้าต่างถ้าเป็น signature ปกติของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ลึก เรียวสูงๆครับ รับแดด รับลมและสบายสบายครับ อันนี้คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามมาคอมเมนต์คอมเมาส์กันให้สนั่นโซเชียลไปเลยครับ ดันสร้างขึ้นถึงแสน sub แล้วครับ ไม่ต้องเอา เอ่อ <laughs> ไอคลิปบอร์ดนะครับ เป็นคลิปที่ประมาณว่าขึ้น top chart ของไอ้ YouTube ครับ ยังคงจะยากอยู่เด้อพี่น้องจะขึ้นในแบบนั้นคือเพิ่นครับเพราะเราเป็นช่องน้อยๆครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ช่างหน่อยครับแสน sub ครับ เป้าหมาย ทีมก่อสร้างมันก็ ก่อหลายจุดนะครับ จริงอ่ะ
คนก็หลาย ราคาก็หลาย
นี่ครับ นี่ครับหน้าต่าง <laughs> ก็ถึงขอบหน้าต่างบนแล้วครับผมกำลังเททับหลังเอาไว้ครับ นี่ครับ
มันมันให้เจ๊
เดี๋ยวมาดูมาดูมาดูนี่ครับนี่มานี่ครับดูก่อนดูก่อนพี่น้องอันนี้นี่แบบแบบรายวันหรือแบบเหมา อันนี้แบบเหมาหรือแบบรายวันนี่เจ้
ป่าอะไรอ่ะ
<laughs> อ๋ออันนี้แบบรายวันใช่ไหม
ใช่รายวันค่ะ
แล้วแบบเหมาอะไรแบบเหมาแบบเหมา เอาแบบเหมาให้ดูหน่อยนี่เลยแบบเหมา โอ้แบบเหมาแบบเหมา โอ้แบบเหมาแบบเหมาโอ้โหเอาแบบเหมาแบบเหมา
เอาอยู่ไปทางบน
โอ้อันนี้แบบเหมาครับ นี่แบบเหมาครับ เดี๋ยวก็มาดูด้านในครับพี่น้องป้องไป ก็อีกโซนนี้ครับ นะครับ ก็ได้หลายนะครับพี่น้องนี่ครับด้านหลังก็ ทำทับหลังไว้แล้วครับด้านฝั่งห้องน้ำครับ นี่ก็ ทับหลังแล้วครับเป็นงานทับหลังแล้วครับผมงานทับหลังเลยเมื่อนะครับทับหลังด้านบนนะครับขอบบนหน้าต่างนะครับ วันนี้ ก็ได้ข้างก็ นี่ครับ อีกหนึ่งห้องนอนล่างนะครับห้องนอนล่าง ห้องนอนล่างครับผม ทำเอ็นทำทับหลังมาแล้วครับพรุ่งนี้มาก่อ ชนนะครับ ด้านบนนู่นนะครับคราวนี้ จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ช่องนี้จะสงสัยเลยครับว่าให้เดาครับว่าช่องนี้เอาไว้ทำอะไรครับผมช่องนี้ครับ นี่ครับ ช่องนี้ครับ ให้ ให้เดาเขาเอาไว้ทำอะไรเอ่ยครับ ถ้าผู้ใดท่าถือไไปรับรางวัลจากบอสโจนะครับมาเอิญครับ ก็ในโซนนี้ก็พอเริ่มเริ่มไป ช่างมันก็ ให้เคลียร์ทีละจุดทีละจุดครับ ทับหลังด้านบนแล้วครับ แต่บ่แล้วง่ายนะครับ พี่น้องป้องไปอย่าว่าเห็นแบบนี้อย่าว่าแล้วง่ายครับ เพราะว่ากว่าจะก่ออีกกว่าจะ ฝังท่อไฟกว่าจะฉาบอีกครับ อีกหลายปาร์ตี้อยู่ครับ ที่นี่คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างนะครับ ทีมช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 นะครับ นี่คือด้านล่างครับ ด้านล่างของบ้านครับ พอเริ่มก่ออิฐแล้วก็ห้องก็เริ่มจะกว้างขึ้นครับ มี texture มี มิติมากขึ้นครับ นี่ก็ ก่อกั้นแล้วครับ ระหว่างบ้านสองส่วนครับ กั้นกันแล้วครับ ถ้าเกิดคลิปมันเป็นคลิปสดครับพี่น้องอาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาไม่สุภาพก็ต้องขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับผม เพราะว่า ช่างเพิ่นก็ทำงานเนาะบางทีการสื่อสารของเพิ่นหรือว่ากับพวกผมก็อาจจะไม่ได้ สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ขึ้นไปชั้นบนกันครับผม ลบชั้นล่างครับลบชั้นนี้ต่อครับ อันนี้คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ เปิดไปแล้วครับก็ทำทับหลังครับ ปลูกเหล็กทำทับหลังเทปูนไว้ครับ การทำทับหลังก็คือเพื่อลดรอยแตกร้าวนะครับพี่น้องครับ ลดรอยแตกร้าวตามมุมครับ ตามมุมของประตูหน้าต่างครับ บรรยากาศภายนอก สวยงามครับ ช่างทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านมันก็ ทยอย ก็ไปครับทีมไหนว่างคนไหนว่างก็เข้ามาครับ นี่ครับทีมงาน มันจะไป เป็นบ้านแพงครับ มันก็จะออกเดินทางแล้วครับผม บ่าวโทนครับกับแม่เพิ่นครับ แม่บ้านอีกคนหนึ่งครับก็เดินทางไป เดินทางปลอดภัยเลยครับ ไปร่วมงานที่นั่นครับ อยู่บ้านแพงครับ งานปิดวงปีนี้ครับ บรรยากาศไกลๆสุดยอดเลยครับงามหลายพี่น้องเอ๋ย ช่างมันก็ทำงานเฮ็ดทับหลังเฮ็ด ก็จะทำทับหลังครับ จุดนี้ก็โครงสร้างครับ ปฏิเหตุก็ฉาบไปนำครับ เราใช้ระบบทีมนะครับพี่น้องเราใช้ระบบทีมครับมีหลายทีมครับที่เข้ามาในแต่ละหลังครับ เป็นวัฏจักรของงานครับอันนี้แล้วแต่บริษัทนะครับแล้วแต่ ผู้รับเหมาครับแต่ละคนก็วางโครงสร้างวางงานไม่เหมือนกันครับผม ด้านล่างก็ผสมปูนครับผสมคอนกรีต เททับหลังครับ เริ่มมารูปเป็นร่างครับเป็นผนังเข้ามาแล้วครับผม แอมนั่นแอมนี่มาแล้วครับพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเลี้ยวง่ายนะครับผม แบบนี้ก็กว่าจะได้ ก่อจบฉาบจบครับอีกโดนเติบครับ ด้านล่างนี่ทีมสาวเรือหน่อยครับเพิ่นก็ ผสมคอนกรีตให้ เททับหลังครับอันนี้ทีมสาวเรือน้อยนะครับ นี่สาวเรือน้อยๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศภายนอกครับ ช่างมันก็ พยายามเร่งงานในมื้อนี้ครับ อันไหนที่ทำทับหลังไว้ก็ต้องรีบทำครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องก่อต่อครับมันก็ เป็นการวางงานวางงานสเกลของแต่ละทีมนะครับผม ผมก็จะไม่ค่อยยุ่งเรื่องนี้มากครับแล้วแต่พวกคุณจะไปชอบกันเอง การวางงานแต่ละอย่างเราจะไม่ไปจู้จี้ครับให้เขาทำงานด้วยความสุขครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณครับ